ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารนาวิกลูกค้าสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างชำนาญการในการแก้ทรงเกงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับรับงานทั่วประเทศไทยนั่นเองครับแต่วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารนาวิกครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองครับอยู่ในตัวเมืองบ้านดอนนี่แหละเอากางเกงทหารสไตล์นาวิกครับมาแก้ต้องการแบบใส่แบบ ไลฟ์สไตล์เป็นคือแบบหยิบแล้วใส่ได้เลยอะไรเงี้ยคือแบบไม่ล้าสมัยเนี่ยแต่มันมีปัญหาที่เอวใหญ่ต้นขาใหญ่เป้ายานแล้วก็ความยาวก็เยอะปลายขาก็ใหญ่คือใหญ่ไปทั้งหมดครับต้องการ reset ทรงใหม่ช่างหนึ่งจัดให้ครับช่างหนึ่งมี3 step ให้ลูกค้าเลือกนะครับก็จะมีเก็บแบบ standard แล้วก็เก็บแบบ medium แล้วก็เก็บแบบพิเศษนะครับ ทำธรรมดาแบบธรรมดากับพิเศษก็แตกต่างกันธรรมดาก็คือไม่มีการล้มตะเข็บส่วน medium ก็คือเป็นการล้มตะเข็บโค้งริมนะครับส่วนพิเศษนะครับก็คือ special นั่นเองครับก็คือการเย็บห่อครับไม่มีการโค้งริมครับมี3 step ให้ลูกค้าเลือกครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการพรีเมียมก็คือพิเศษก็คือเย็บห่อนั่นเองครับก็ทำการคำนวณเนื้อผ้าเหมือนกันครับแต่ว่าการเย็บคนละอย่างกันแค่นั้นเองแต่ทรงได้เหมือนกันครับแต่ในกรณีลูกค้าต้องการแบบระดับปานกลาง medium นั่นเองครับช่างหนึ่งก็ทำการแต่เก็บเอวไล่ทรงใหม่ครับยกเป้าขึ้นไล่ขาไล่ความยาวปลายขาช่างหนึ่งก็จะเย็บ2ตะเข็บให้แบบเท่ๆนะครับเวลาไปสวมใส่แล้วจะมั่นใจและจะดูหล่อเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือทำทรงใหม่นั่นแหละแบบปานกลางครับก็เสร็จเรียบร้อยครับลูกค้ารับของไปเรียบร้อยป่านนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว คือบางคนแบบชอบแบบไลฟ์สไตล์เสื้อยืดแล้วก็เสื้อยืดตัวนึงอะไรเงี้ยก็กางเกงสไตล์ทหารแบบสบายๆชิวๆไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยครับสไตล์แบบสบายๆนะ ขอบคุณมากๆครับลูกค้าสนใจสามารถ add ไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่ง 081-3977955 บริการทั่วไทยครับ add ไลน์มาคุยกันได้ครับ ว่าช่างหนึ่งทำอะไรมั่งส่วนใหญ่หลักๆก็คือยีนนะครับก็ข้าราชการอะไรช่างหนึ่งก็ทำได้ชุดบูติกผ้าชีฟองผ้าอะไรเงี้ยผ้าไหมช่างหนึ่งก็ทำได้ครับก็คือสามารถ ไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับร้านช่างหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการวันนี้วันอาทิตย์ช่างหนึ่งก็ทำงานครับก็ทำงานเปิด9โมงเช้าปิด5โมงเย็นนั่นเองครับแล้วแต่ละสายถ้างานเร่งช่างหนึ่งก็ทำโอทีต่อแค่นั้นขอบคุณมากครับกันน่าจะไหมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย